สุนัขอ้วนหายใจแรง จะทำอย่างไรดีเมื่อวันหนึ่ง เจ้าตูบตัวน้อยที่เคยวิ่งเล่นไปมา สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนในบ้าน ได้กลายเป็นสุนัขอ้วน หายใจถี่ หัวใจเต้นเร็ว หายใจลำบาก จะทำอะไรก็ช้าลงกว่าเดิม แถมยังออกอาการเหนื่อยได้ง่ายให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง จากที่เคยวิ่งเล่นอย่างสบายอารมณ์ วันนี้กลายเป็นหมาอ้วน เพียงแค่เดินขึ้นลงบันไดหรือวิ่งเล่นได้ไม่นาน ก็หายใจถี่หายใจเร็วหายใจแรง มีอาการหอบให้เห็น ไอบ้างเป็นระยะ หนักกว่านั้นอาจถึงเหงือกซีด ลิ้นม่วง ทำให้เจ้าของอดกังวลไม่ได้ว่า อาการนี้จะหนักหนาแค่ไหน จะดูแลยังไง โรคอ้วนเป็นปัญหาที่เรามักพบได้ในน้องหมาสูงอายุ เนื่องจากระบบเผาผลาญในร่างกายทำงานได้ลดลง สวนทางกับอายุที่เพิ่มขึ้น ยิ่งน้องหมากินดีอยู่ดี มีคุณพ่อคุณแม่ให้อาหารตลอด ก็ยิ่งทำให้สุนัขอ้วนง่ายขึ้นไปเท่านั้น อย่างที่รู้กันดีว่าโรคอ้วนนั้นเป็นโรคที่นำพาโรคเสื่อมอื่นๆมาสู่น้องสุนัขได้ เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรสังเกตความเปลี่ยนแปลงของน้องหมาอย่างใกล้ชิด หากคุณพ่อคุณแม่มองเห็นจากด้านข้างลำตัว พบว่าน้องหมามีรูปทรงคล้ายกล่องสี่เหลี่ยม โดยมีหัวไหล่กลมมน มีไขมันปกคลุม ไม่สามารถคลำหากระดูกสันหลังได้ ที่บริเวณกระดูกเชิงกรานมีไขมันชั้นหนาขึ้น บริเวณท้องย้อย มีไขมันสะสมมาก แปลว่าน้องอ้วนโดยสมบูรณ์แล้ว การสังเกตรูปร่างของน้องหมานั้น ก็เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับทราบว่า น้องหมานั้นเริ่มมีอาการอ้วนแล้วหรือไม่ ยิ่งเรารู้ตัวเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถช่วยให้น้องหมากลับมามีหุ่น fit and firm ได้เร็วขึ้นเท่านั้น และลดความเสี่ยงจากโรคร้ายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นตามมาได้ ลองหา Hill Science Diet มาควบคุมน้ำหนักน้องหมา แนะนำให้ทานควบคู่กับ calflex เพื่อป้องกันปัญหาข้อเสื่อมจากน้ำหนักที่มากขึ้น ทำให้น้องหมากลับมามีสุขภาพที่ดีหุ่น fit and firm ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ